สวัสดีครับร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ก็ พักงานเครื่องเสียงครับผมวันนี้มาซ่อมลำโพงครับผม ลำโพงอะไรเอ่ยลำโพงตู้ SKG ครับผมมีขยายในตัวตัวนี้คาราโอเกะครับผม คาราโอเกะมี USB ครับผมบลูทูธไม่มีตัวนี้ เขาบอกว่า ไฟเข้าเสียงไม่ออกครับผมผมก็ลองครับผมเปิดไฟดูครับผม เปิดไฟไฟเข้าหมดทุกอย่าง เร่งแล้วก็ไม่ออกเสียงก็ไม่มามันเป็นอะไรครับผมแต่มันมีขยายในตัวครับผมเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมก็ถอดน็อตออกแล้วครับผมเดี๋ยวมาเช็คกันว่า มันเป็นอะไร ซ่อมกันแบบสดๆครับผม โอ้ขยายในตัวผมโอ้เบลเลอร์มาเลยครับผมมาแปลง ตัวนี้เป็นดอกอะไรดอก12ครับผมเป็นตู้ของ SKG ครับผมคาราโอเกะUSB ดูจากอาการแล้ว ทรานซิสเตอร์ 5200 กับ 1943 ครับผมไม่มีรอยไหม้ RE อยู่ครบ จาก เดี๋ยววัดดูไฟก่อนครับผมว่าไฟมาป่ะไฟมาภาคขยายไหม ไฟมาไหม ปรับไปที่200 DC วัดคร่อมไดโอดครับผมบวกลบ200 โวลต์ DC ไฟมาครับผมตัวนี้97 โวลต์ บวกลบ97 โวลต์ DC ครับผม ไฟมาไม่มีรอยไหม้ ฟิวก็ไม่ขาดมีฟิวไฟเข้าแล้วฟิวไม่ขาด มันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมมันไม่ดัง โอ้มีรีเลย์ด้วยครับผมอาการนี้น่าจะรีเลย์ตายหรือเปล่าครับผมรีเลย์ก็มีส่วน เสียงไม่ออกก็เพราะว่าพง power สามขาก็ยังกิ๊กอยู่ RE ก็ไม่มีรอยไหม้ ก็น่าจะเป็นกับรีเลย์นะถ้าผมเดาไม่ผิด เดี๋ยวเรามาลอง test รีเลย์ดูว่ามันจริงไหม เปิดเพลงแล้วมะไม่ดัง ทำหนึ่ง เป็นรีเลย์ป่ะ ผมลองจิ้มดูครับผมก็เข้า รีเลย์น่าจะเป็นกับรีเลย์ครับผม
หมอลำไม่รู้หมอลำแล้วเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ
เป็นกับรีเลย์ครับผมชัวร์
ไม่รู้เลยมาไม่เคยได้ร้อง เคยร้องแต่ร็อกแอนด์โรล
สรุปแล้วเป็นกับรีเลย์ครับผมเดี๋ยวผมจะเชื่อมตรงก่อน ผมจะลองเชื่อมตรงให้ดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรีเลย์ที่หลังครับผม หนัก เดี๋ยวเพื่อนๆก็เอา ปลั๊กเสียบปลั๊กไฟออกก่อนแต่ผมก็จะเชื่อมสดครับผม ถ้าเพื่อนๆยัง ก็น่าจะเป็นกับรีเลย์ครับผม
ก่อน รับว่าเป็นอามันสีเดือดร้อน เดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อน หาก บอดแม่กันดาอยากขอหมอลำพอคุณทำขอจงเอาไปโปรดได้เข้าใจขาร้องบางขาร้องบาง ไว้วันนาหากมาอีกครั้ง รับรองได้ฟังก่อนลำสนอง จะไปหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่ครูเลยเนาะ จังว่าพอสันนี่เนาะสันนี่ก็พ่อไว้สากรรับบ่เป็นละมันสีเดือดร้อน
สรุปแล้วก็เป็นกับรีเลย์ครับผมตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนรีเลย์ก็ใช้ได้ครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีรีเลย์ผมก็จะมาหาว่าอาการสาเหตุ มันเกิดจากอะไรครับผมก็เป็นอันว่าไม่มีอะไรเสียหายครับผมมีแต่รีเลย์อย่างเดียว ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ในคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ